สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวห้องนะครับ ไปดูกันครับ เริ่มจากจุดแรกนะครับ จะเป็นโต๊ะนะครับ มันจะมีคีย์บอร์ด แต่ว่าคอมหายไปไหน ไม่ใช่ครับ ผมใช้โทรศัพท์ตัดนะครับ และมีลำโพงอยู่ตรงนี้ ลูกแก้ว แว่น และ power bank และคัตเตอร์เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ครับ กรรไกร ตรงนี้อาจจะรกๆหน่อย อันนี้เอาไว้ถ่ายในคลิป ผมมีหูฟัง มีที่ปิดหน้า เอาไว้ถ่ายคลิปทั้งนั้น อันนี้เป็นที่นั่งเล่นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเสื้อนะครับ เสื้อกันหนาว กิตติบัตร มีรองเท้านะครับ และอุปกรณ์ถ่ายคลิปทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ นี่ที่ติดหน้าอกนะครับ เอาไว้ถ่ายคลิปตอนขับรถนะครับ มีถุงขยะเอาไว้คลุมตัวตอนถ่ายคลิปกับใส่ของ อันนี้จะเป็นแว่นดำน้ำนะครับ ที่ใส่โทรศัพท์นะครับ ตอน ฝนตกหรือดำน้ำ นี่อาจจะเป็นหนวดนะครับ คีย์บอร์ด ไปสวยนะครับ ปิดแฟลชก่อน มีกรรไกรนะครับ กรรไกรเอาไว้ตัดอันนี้แหละกิน มีคัตเตอร์ มีแว่น มีกาว มี power bank และมีลูกแก้ว และลำโพง นี่ครับ ที่ติดหน้าอกอันเก่าครับ กับอันที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ มีถุงมือ มีที่ติดหน้าอก มีเบเบ้นะครับ มีเบเบ้ ที่แกะตังค์นะครับ มีเงินอยู่ 6 บาท มีพัดลมครับ มีพัดลม มีที่นั่งเป็น ผมเอามาเองนะ นี่นั่งสบายมาก นุ่มมาก มีปืนด้วย เป็นไง วันนี้มีไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดไลค์นะครับ บ๊ายบาย